สวัสดีครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นช่องคนบ้านเอ้ยช่อง เป็นร้านนูนาช็อปเลยครับ ตอนนี้นะครับหรือครั้งหนึ่งนะครับผมเฮ็ดคลิปไว้นะครับ เพื่อเป็นการบอกว่า ผมก็มาจากร้านเล็กๆนะครับ ร้านเล็กๆที่มีความตั้งใจ ที่จะไปสู่ร้านใหญ่ครับบ่ว่าสิเป็นงาน ขายส่งนะครับพี่น้องครับ ขายปลีกนะครับ ขายสินค้านะครับที่เกี่ยวกับ แฟชั่น หรืองานแบรนด์ต่างๆนะครับพี่น้องครับเหตุให้มันถูกต้องทุกอย่างเลย เหตุให้มันดีนะครับดีกว่านี้นะครับอันนี้คือบ้านครับ อันนั้นก็คือเชลฟ์สำหรับใส่เสื้อผ้านะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระดับ <coughs> เขาเรียกว่าเริ่มต้นนะพี่น้องเริ่มต้นนี่ครับก็สิมี จัดออเดอร์มาแล้วครับนี่พี่น้อง ปินออเดอร์มาจาก อ่าอันนี้มาจาก Lazada ครับพี่น้องมาจาก Lazada เนาะ ก็นี่คือออเดอร์ของลูกค้าพร้อม ใบฉลากหน้าซองนะครับพี่น้องแล้วก็มี อ่าเขาเรียกว่ามีถุงใส่นะพี่น้องครับ ถุงใส่มือนี้ก็เป็นถุงเก่าของ เคอรี่เฮานี่แหละครับนะครับก็ผมมองว่ามันยังใส่ประโยชน์ได้อยู่ก็เอามาใส่ก่อน เนาะปกติก็ไปขอจาก อ่าเขาเรียกอะไร <coughs> เจ้าหน้าที่เนาะ เจ้าหน้าที่ของเคอรี่อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับพี่น้องอยู่ใกล้บ้านเนาะขออนุญาต ขออนุญาตบ่เอ่ยนามเพิ่นแล้วกันเนาะ อยู่ใกล้บ้านเฮาครับเพราะว่าไอ้ เพิ่นก็ให้อยู่พี่น้องครับตามหลักนี่เขาบ่ให้เด้ครับเพราะว่าถ้าเป็น drop off นี่เขาเขาสิบ่ให้เนื่องจากว่า มันบ่ได้เกี่ยวข้องกับรายได้เอ่ออันบ่บ่เป็นรายได้ที่เยอะมากนะครับ เป็นส่วนหนึ่งครับแต่ว่าถ้าเป็นส่ง อ่า วี ไอ พี หรือหยังนี่โอเคอันนั้นเขามีรายได้เขาก็ก็สมควรสมควรให้ครับ แต่ drop off นี่ก็คือถือว่าเขามีน้ำใจมากครับที่ให้ ทางพ่อค้ามานะครับ เอา ลูกค้าครับอันนี้ก็คือสินค้าที่ลูกค้าสั่งเนาะผมก็เอามาแพ็คนะครับ แต่ละมื้อก็เฮ็ดอยู่ประมาณนี้นะครับ ในช่องในร้านค้าของ อ่า เกิดเนี่ยก็ Lazada Shop นะครับนูนาช็อปสองศูนย์หนึ่งเก้าเลยครับพี่น้องครับ แต่ที่มีสินค้าอยู่ประมาณนี้ครับช่วงนี้นะก็ที่สินค้าก็ที่เปลี่ยนไปตามช่วงนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นงานแบรนด์ประมาณนี้นะครับก็ก็ออกอยู่หลายแบรนด์อยู่นะครับ อันนี้ถุง อยู่ใส่ละอ้าว <coughs> นี่ครับ มีออเดอร์เพิ่นบ่ปานใดดอกเพราะว่า ผมเองก็ อยู่ในช่วงที่ เขาเรียกว่ายังยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มต้นกะ อ่า ยอดต่อเดือนก็ยังบ่เยอะครับพี่น้อง โดยประมาณแล้วกันนะครับ โดยประมาณยอดต่อยอดต่อวันอ่ะยอดต่อวันครับ สองถึงสามพันนะครับพี่น้องครับก็ ลองไปคำนวณเบิ่งว่าเดือนหนึ่งสิได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็คิดคร่าวๆตามอัตราส่วนของคนตั้งราคาเนาะบ่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มหรือว่า ทางตัวพ่อค้าเองนะตั้งราคาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ราคาขายครับพี่น้องครับ เพราะหยังเพราะในส่วนของไอ้ ค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มเนาะเขาก็เอาเฮาอยู่แล้วบ่ต่ำกว่า อ่าสองถึง สองถึงหกเปอร์เซ็นต์ พู้นล่ะครับแล้วแต่ร้านแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่สินค้าเนาะผมก็บอกบ่ถูกคือกันว่ามันมันเป็นแบบใดแน่นะครับ อ่ะครับนี่ลักษณะของทางร้านตอนนี้นะครับที่ที่ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสินค้ามาจัดไว้ในตะกร้าครับ <coughs> แล้วก็ทำการแพ็ค นะครับ แพ็คแล้วก็เตรียมส่งให้ลูกค้านะครับพี่น้อง อันนี้คลิปนี้นะครับเฮ็ดไว้เพื่อมื้อหนึ่งเฮาเติบโตหรือ เอาไว้บอกเจ้าของว่าเฮาควรต้องเติบโตนะครับ เฮามาสายการค้าขายนี่เฮาต้องเติบโตครับแต่ว่าเฮาสิไปเติบโตแบบใดครับ วิธีการที่จะเติบโตมันก็มีหลากหลายเนาะ บางคนเขาก็ยิงแอด นะครับยิงแอด เอายอดประมาณนี้แหละนะครับแต่เท่าที่ผมได้ยินมา หรือผมเฮ็ดเองนะครับมันก็บ่ สำเร็จเท่าที่ควรนะครับเนื่องจากว่า ยิงไปแล้ว ยอดบ่ได้ตามที่เฮา คาดหวังอย่างเช่นเฮายิงไป อ่าห้าร้อยจังซี้ มีออเดอร์เข้าอยู่ประมาณห้าออเดอร์นะครับพี่น้องห้าออเดอร์ ห้าออเดอร์พี่น้องคิดเบิ่งสมมุติ ออเดอร์ละโตมันก็ได้บ่กี่ร้อยเด้ครับพี่น้องครับ ได้หลักพันต้นๆเอา เงินเฮายิงไปห้าร้อยได้หลักพัน ห้าสามสิบห้าได้กำไรหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ทั้งที่เฮายิงไปห้าร้อย มันบ่แม่นพี่น้องมันบ่แม่น เพราะฉะนั้นมันก็มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมเองก็ มองหานะครับมองหานะครับ อ๋อออเดอร์นี้เพิ่นเพิ่นสั่งทาง ไลน์ แอดเด้อพี่น้องอันนี้สั่งทาง ไลน์ แอด เพราะว่าถ้าสั่งทาง Lazada มันสิถูกปริ้นเป็น drop off แบบนี้ครับ นะครับ ไลน์ แอดก็มีพี่น้องครับอันนี้ ไลน์ แอดเพิ่นทักมาเป็นลูกค้าเก่า นะครับลูกค้าเก่าเพิ่นทักมาก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ ที่ให้โอกาส ร้านเล็กๆอย่างหนูนาช็อปเฮาเนี่ย มีโอกาสได้รับใส่เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะเดี๋ยวเอาจริงๆเพิ่นอยากได้สีแดงนำหรอก แต่บังเอิญสีแดงมันหมดพี่น้องครับ เป็นสินค้าล็อตล็อตของปีที่แล้วครับสีแดง หมดครับพี่น้องครับก็เลย ลูกค้าก็เลยเสียโอกาสเนาะเพิ่นให้เบิ่งสีเขียวเพิ่นก็บอกว่าบ่เป็นหยัง เพิ่นเอาแต่ขาวกับดำมาแล้วกันครับเพิ่นอาจสิ คือเนาะเฮาก็บอกบ่ได้ คนเฮามักสีบ่คือกันเด้พี่น้องเฮาอาจสิมักสีขาวคัก แต่บางคนเขาบ่มักครับพี่น้องเฮาอาจสิมักสีดำแต่บางคนเขาก็บ่มักครับ มันก็เป็นเรื่องที่เฮาบอกบ่ได้พี่น้องเป็นเรื่องของเพิ่น นะครับเพิ่นเลือกสีใดก็เรื่องของสิทธิ์ของเพิ่นเนาะ ผมก็ให้เบิ่งหลายสีอยู่นั่นแหละทั้งสีขาวสีดำสีกรม สีแดงไอ้สีแดงมันเหมือนเนาะพี่น้องเลยบ่ได้เอาให้เบิ่ง อ้าวครับงานนี้อันนี้ต้องเสียตังค์เลยนี่พี่น้องนี่ อันนี้เสียตังค์แต่ว่าก็คิดค่าโอนกับลูกค้าแล้วล่ะค่าเขาเรียกว่าค่าไอ้ขนส่งเนาะอันนี้ก็คิดไปแล้วครับในยอดสินค้านะครับก็ขอบคุณลูกค้าหลายๆครับที่ยังกลับมา สนับสนุนร้านค้าอยู่ครับ อ่ะตอนนี้เราก็แพ็คในสินค้า นะครับเดี๋ยวพ่อค้าที่แพ็คของไปก่อนนะครับ จังใดพ้อกันในคลิปต่อไปครับมีโอกาสเติบโตไปนำกันพี่น้องครับสำหรับคนที่กำลัง เรียนรู้งานขายนะครับอยู่ในทางนี้ช่องนี้ มีทางบอกครับมีมีมีการ มาแลกเปลี่ยนกันจะว่าบอกถอนพี่น้องครับเพราะพ่อค้าเองก็บ่ได้เก่งขนาดนั้นครับ ถือซะว่าแลกเปลี่ยนกันเนาะ ข่อยเว้ามาเจ้าเว้าไป ข่อยบอกไปเจ้าคิดเฮ้ยมันบ่แม่นเจ้าคือบ่เฮ็ดจั่งซั้นเจ้าคือบ่เฮ็ดจั่งซี้ท้วงกันได้พี่น้องท้วงโลด ท้วงหยังวะติ ไปนำกันหลายๆคนนี่มันท้วงกันมันสะดุดเด้ มันฉุดคิดครับพี่น้องฉุดคิดแล้วมันเฮ็ดให้ เกิดการเขาเรียกว่า อ่า เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนวิธีคิดนิดเดียวมันสามารถพลิกพลิกผันพลิกเกมพลิกเกมอิหยังได้หมดเด้พี่น้องครับเนาะหรือภาษาอัน ทางวิชาการเขาเรียกว่า institution เด้พี่น้องครับ intuition นะครับก็คือการ ปิ๊งแว็บอะไรอิหยังประมาณนี้แหละครับ อ่ะมาสร้าง empower นำกันพี่น้องพูดแล้วเว้าหลายคำอันนี้ก็มาจากอัน เขาเรียกว่างานประจำครับพี่น้องแต่ว่าผมก็ลาออกแล้วล่ะเพราะว่ามาลุย งานขายให้เต็มที่ครับพี่น้อง มาลุยไปนำกันพี่น้องเนาะ เจอกันในร้านนูนาช็อปนะครับในช่องคนบ้านนาอยู่เรื่อยๆนะครับเราเฮามาคุยกันว่า เฮาสิเฮ็ดแบบใดให้มันเติบโตมากกว่านี้ครับพี่น้องครับ โอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วก็ เป็นกำลังใจนะครับให้ทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่กำลังมองหามุมมองในการขายนะครับพี่น้องครับทางนี้ก็สามารถเป็นเพื่อนร่วมทางไปด้วยกันนะครับ ยินดีคำปรึกษาบ่ว่าจะเป็นการเข้าถึงแพลตฟอร์ม สามารถขายออนไลน์ได้หรือการสต็อกกันหยังครับคร่าวๆเด้อพี่น้องนะเอาพอประมาณพ่อค้าก็บ่ได้เก่งขนาดนั้นเพราะ เจ้าของก็ยังก็ยังเขาเรียกว่ายังบ่ประสบผลสำเร็จแต่เอามาแชร์นี่เพื่อเป็นแรงใจกำลังใจนะครับว่าคนประสบคนที่ยังบ่ประสบผลสำเร็จเขาเดินทางกันแบบใดมื้อหนึ่งเขาประสบผลสำเร็จเขาสิภูมิใจของเขาเองเนาะพี่น้องครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ